นะครับครูฮัสซันบอกว่าการสอนในอิสลามจะสอนแบบขำๆใส่มุกติดตลกได้หรือไม่ช่วงนี้ต่างศาสนิกกำลังวิจารณ์เยอะเลยครับอาจารย์สอนได้ไหมครับ
บิสมิลลาฮ์ละฮุมศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัด ในอิสลามนะครับถือว่าเป็นเรื่อง ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลย
อืมครับผม
นะครับถึงแม้ว่าอิสลามของเราเนี่ย จะยืดหยุ่นในเรื่องของหลักการของศาสนา
ครับ
เราเน้นเรื่องว่าเรียนและมีความสุขก็ตามไม่ให้อึดอัด
อือฮึ ครับ
นะในคริอินชิรอก็คือเรียนและมีความสุขกับการเรียนแต่ไม่ถึงกับตลกโปกฮา
อือฮึ ครับ
ท่านรอซูลเคยยิ้มเคยสวนเคยหัวเราะจนกระทั่งมองเห็นฟันซี่กรามเนี่ย
อืม
ฟันรองนี่เลย
ครับ
ฮัตตาบะดัตนาวายิซูฮูรอซูลยิ้มรอซูลหัวเราะแต่ก็รอซูลมาได้ขำจนกระทั่งหงายหลังหงายท้องอะไรอย่างนั้นนะไม่ถึงขนาดนั้นรอซูลไม่เคยหัวเราะจนกระทั่งเห็นลิ้นไก่เหมือนพวกเรา
อือฮึ ครับผม อืม
แล้วก็รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยสอนศาสนาแล้วก็ตลก
อืม
เพราะการเล่าเรื่องตลกเป็นเรื่องโกหก
ครับ
นะ
อืม
บางทีเอาเรื่องตลกที่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงเลยเอามาเล่า
ครับ อยากให้คนขำ
ต้องการให้คนสาม
ครับ ไม่อยากให้คนง่วง
รอซูลในหะดีษของรอซูลเนี่ยผมอ่านให้ฟัง
ครับ ครับผม
การกุเรื่องขึ้นมาแต่งเรื่องขึ้นมาหรือพูดโจ๊กพูดตลกอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง
อือฮึ
ถูกมองว่าเป็นเทคนิคสมัยใหม่การพูด
ครับ
อะไรล่ะ แบบสมัยใหม่นะ
ครับผม
ให้มีสนุกให้มีตลกเล่าเล่นมุกโน่นนี่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่เรื่องจริง
เล่นมุกเล่นมุกครับ ครับผม ใช่ครับ
เน้นขำเน้นฮาเน้นตลกอะไรแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ในหลักการของศาสนาอิสลามถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงไม่อนุญาตให้โกหกอยู่แล้วเพราะที่อนุญาตให้โกหกเพียงแค่สามเหตุผลเท่านั้นใช่ไหมครับระหว่างสามีภรรยาในภาวะสงครามและพูดเพื่อให้คนคืนดีกัน
อืม อัลลอฮ์ ครับ อืม
ที่นอกเหนือจากนี้บางทีเนี่ยไปเอานู่นเอานี่มาเล่าบางทีไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงเลยเพียงแต่เพื่อ
ครับ ครับ เอาสนุก
ให้คนเขานิยมให้คนเขาสนุกนะครับอ่านหะดีษของมุอาวิยะห์บินไฮดะ
ครับผม ครับ
รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไวลุลลิลลซียุฮัดดิษฟะยักซิบ
อินนาลิลลาห์
นะครับ นรกอัลเวนเนี่ยนะนรกไวลุนเนี่ยความหายนะหรือการลงโทษอันแสนทรมานในขุมนรกจักต้องโดนแก่บุคคลซึ่งที่พูดปราศัยอยู่หะดีษก็คือพูดปราศัยทั่วๆไปนะครับ
อืม ครับ
ฟะยักซิบแม้กระทั่งจะต้องโกหกกุเรื่องขึ้นมาก็ตามทำอะไรเนี่ย
อัลลอฮ์
ลียุดฮิกะบิฮินนัสหรือ
อินนาลิลลาห์
ลียุดฮิกะบิฮิลกอมะเพื่อให้ประชาชนเพื่อให้คนกลุ่มหนึ่งได้ฮาได้หัวเราะ
ครับ
ไวลุนละฮูซุมมะไวลุนละฮูรอซูลแช่งตั้งแต่ทีแรกนะครั้งหนึ่ง
อัลลอฮ์วัลอียาซุบิลลาห์
แล้วก็ซ้ำข้างหลังอีกฟะไวลุนละฮูฟะไวลุซุมมะไวลุนละฮู
อ๋อครับ
นรกไวลุนจะต้องโดนกับเขาการทรมานการลงโทษแสนสัตว์จะต้องโดนกับเขาอย่างแน่นอน
อืม
หะดีษบทนี้นะครับรายงานโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านอบูดาวูดติรมิซีและนักบันทึกหะดีษท่านอื่นๆนะครับเชคอัลบานีบอกว่าขั้นต่ำเลยฮะซัน
ครับ อืม
นะขั้นต่ำเลยฮะซันนะครับ
ครับ เป็นหลักฐานได้เลย
ในบางรายงานรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่าใครที่พูดเพื่อที่จะให้ผู้คนโกหกให้
อืม
ผู้คนหัวเราะขำของเขา
ครับ
แม้จะเป็นเรื่องแม้เขาจะรู้ว่าอะไรเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ไม่จริงแต่พูดก็คือให้คนเชื่อให้คนขำให้คนติดตามให้มีแฟนคลับเยอะๆรอซูลบอกว่าฟะฮุวะอะฮัดุลกัซซาบัยนี
ครับ อื
หรือกัซซาบีนนะครับมีทั้งสองริวายะห์อ่านได้ทั้งสองอย่างเลย
ม ครับผม
เขาคือหนึ่งในสองที่เป็นจอมโกหก
อืม
ใครที่เป็นสองจอมโกหกมุไซลามะกัซซาบคนที่อ้างว่าเป็นนบี
ครับ ครับ ครับ
และใครอะดัจญาล
อืม
หนึ่งในสองคนเนี่ยบาปเท่ากับไอ้สองตัวนั่นเลย
อัลลอฮฺอักบัร
นะ ถ้าเราอ่านกัซซาบีนก็แปลว่าเขาคือหนึ่งในจอมมุสาจอมโกหกจอมปั้นเรื่องพี่น้อง
ทั้งหลาย ครับผมอืม
เขาไม่ได้ให้พี่น้องลองไปอ่านสุนนะของรอซูลสุนนะของซอฮาบะห์คอลีฟะห์ที่เขาทำงานศาสนามีใครพูดแล้วให้ขำ
ครับ
ตลกอย่างเดียวเน้นตลกเน้นโจ๊กไม่มี
อืม
อาจจะพูดแล้ว สร้างแรงจูงใจสร้าง
อือฮึ
ขวัญกำลังใจพูดแล้วมีความสุขพูดได้พูดแล้วให้หัวเราะได้แต่จะต้องไม่โกหกอย่าไปนึกเอามุกนู้นมุกนี้มาอะไรแบบนี้นะครับ
อืม ครับผม
พูดให้คนหัวเราะได้ไม่มีปัญหาซอฮาบะห์ก็เคยหัวเราะนบีก็เคยหัวเราะแต่ก็ไม่ได้ถึงว่า ขำกันกลิ้งหงายท้องหงายหลังอะไรงั้นไม่มีนะครับ
อืม
วัลลอฮุตะอาลาอาลัมมันเสียมุรูอะห์ด้วยนะครับถ้าเป็นในศาสตร์หะดีษเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยเขาไม่รับริวายะห์ไม่รับรายงาน
ครับผม ครับ ครับผมทำนะครับพี่น้องพยายามนะครับ
นะครับ